ร้านลับเวอร์ ร้านลับเวอร์
ระวังพรีเซนต์เป็นแพ้นะ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่พูดเยอะ นี่คือสลัดเนื้อนะครับ ราดด้วยน้ำสลัด เป็นน้ำสลัดงานะ แน่นอนต้องเริ่มจากเนื้อ สลัดน้ำมันงา รสชาติดีมาก เนื้อดีมาก ต่อไปข้าวหน้าเบคอนเทริยากิ เดี๋ยวจะชิมให้ นี่ นี่ เด็กๆอาจจะชอบนะ รสไม่จัดมาก หวานๆ มาต่อเลย <laughs> Cutting Diet ได้แตกแล้ว ใช่ ใช่ทุกตรง ดีมากๆ